เพราะไม่รู้อริยสัจจึงต้องแล่นไปในสังสาร,รวัฏพิขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสาร,รวัฏต,ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้พิกุทั้งหลายอริยสัจสี่อย่างเราไหนเล่าพิกุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจคือทุกข์อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์และอริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏต,ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้พิกุทั้งหลายเมื่ออริยสัจคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลายรู้ถึงและแทงตลอดแล้วตัณหาในพบก็ถูกถอนขึ้นขาดตัณหาที่จะนำไปสู่พบก็สิ้นไปหมดบัดนี้ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้สูตรอื่นได้ตรัสเหตุที่ทำให้ต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพราะไม่รู้อริยสัจส,สี่ดังต่อไปนี้ ภิกุทั้งหลายเพราะไม่รู้ตามลำดับเพราะไม่แทงตลอดซึ่งทำสี่ประการเราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ทำสี่ประการอย่างไหนเล่าพิกุทั้งหลายเพราะไม่รู้ตามลำดับเพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยศีลซึ่งอริยสมาธิซึ่งอริยปัญญาซึ่งอริยวิมุต เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ที่กูทั้งหลายเมื่ออริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาและอริยวิมุตตเป็นธรรมที่เราและเธอรู้แล้วตามลำดับแทงตลอดแล้วตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาดตัณหาที่จะนำไปสู่ภพก็สิ้นไปหมด บัดนี้ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้